เราจะมาดูกันว่าถ้าลงทับ2-3รอบจะได้ไหมกันแดดตัวนี้
แต่ว่ายังไม่ได้ลงแป้งนะคะตาแต่งคิ้วไปแล้ว
ได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม
หลังกินข้าวหรืออะไรเงี้ยเราจะเติมหน้า
Ladies and gentlemen,
Better than your favorite bad bitch. Turned the whole world into a savage middle.
Ready? Let's go.
บอกว่าให้ทาสองข้อนิ้วนะคะ ก็เป็นข้อนิ้วสองรอบนะคะ เพื่อนจะเห็นเนื้อไหม
ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้แป้งก็พามารีวิวกันแดดนะคะทุกคน น้อง Artistry Phyto UV Protect ค่ะ น้องตัวนี้เขาเคลมว่าสามารถทาทับได้ทั้งวันนะคะ แม้ว่าเรา makeup ไปแล้ว จะเติมหน้าระหว่างวันก็ได้ ไม่ไปกวน makeup วิธีใช้นะคะ ให้เพื่อนๆทารอบใบหน้าแล้วก็ลำคอนะคะ
นี่นะคะทุกคน
ที่สำคัญนะคะ น้องเขายังช่วย protect เราจากแสง UVB UVA และแสงจาก blue light รวมถึงฝุ่นควันมลพิษมลภาวะหรือ PM 2.5 ให้เราด้วยนะ
เขาเป็นกลิ่นแบบอ่อนๆหอมๆอ่อนๆ
แล้วไม่ต้องห่วงแป้งรีวิวแบบว่าทดลองใช้กันครึ่งหน้าให้เห็นเลยว่าทากันแดดแล้วรอบนึงแล้วทาทับสองรอบจะเป็นยังไง
มันมี SPF 50 นะคะ 50 บวก แล้วก็ PA บวกบวกบวก ปกติเขาจะอยู่ประมาณ 3 บวกใช่ปะอันนี้ 4 บวกเลย แสดงว่ามัน protect ได้ดีมาก แล้วก็ออกมาแล้วน่าจะ bright ขึ้นนะคะ
อันนี้ก็ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงได้อะอันนี้ก็คือเราลง makeup ไปแล้วนะ เราลงฮองพื้น แต่ว่ายังไม่ได้ลงแป้งนะคะ แล้วก็แต่งหน้าแต่งตาแต่งคิ้วไปแล้วข้างนี้เราจะลง sunscreen ทับอีกทีหนึ่งเราจะดูว่ามันจะดึงตัว makeup เราขึ้นมาหรือเปล่า หรือว่ามันจะเป็นแบบว่าโบอีกข้างหนึ่งเราก็จะลงแป้งค่ะ ถ้าเราลงแป้ง sunscreen ทับอีกทีหนึ่งจะไปวุ่นวายกับตัว makeup ที่เราลงไปแล้วหรือเปล่า
ตัว UV Protect นะคะ 50 ml
รู้ไหมว่าสาเหตุที่ลงหนึ่งข้อต่อนิ้วหรือว่าสองข้อต่อนิ้วเพราะอะไร เพราะว่าจริงๆแล้วเราได้รับมลภาวะมลพิษแสง blue light มันเยอะมาก เพราะงั้นเขาก็ระบุมาแล้วว่าถ้าใช้กับใบหน้าควรจะเป็น 2 ข้อต่อนิ้ว หรือว่า 1 ข้อต่อนิ้วใช้ 2 ครั้งค่ะอ่ะดูนะ ลงแล้วจ้ะ เราจะดูว่ามันจะไปกวนไหมนี่คือเราลง skincare ไปแล้วก็ลง sunscreen เสร็จแล้วก็ลง foundation นะคะ แล้วก็ makeup แต่งหน้าปกติค่ะ
อันนี้ไม่ได้ลง blush นะ
แล้วก็ไม่ได้ลงแป้งนะคะฝั่งนี้ บอกว่าแต้ม tap ๆได้ เห็นความแตกต่างไหมคะ มันไม่ได้ไปยุ่งกับ makeup ที่เราลงไว้ก่อนหน้านี้เลยอะ ปะ เดี๋ยวแป้งจะเอามาเทียบให้ดู ก่อนลง sunscreen รอบ2กับลง sunscreen รอบ2ไป เดี๋ยวฝั่งนี้เราจะลงแป้งกันก่อนนะคะ แล้วก็ลง sunscreen อีกที เพื่อให้ makeup ที่เราลงไปเมื่อกี้ค่ะ มันติด กับผิวแก้มตรงหน้าเราค่ะ เนียนขึ้น makeup ที่ตอนแรกมันไม่เนียนอะมันก็จะเนียน อย่าไปแบบปื้ดๆนี้นะ ถ้าปื้ดๆนะคะ มันจะทำให้รูขุมขนกว้างแล้วก็ดูหน้าไม่เรียบเนียนนะคะ มันจะเป็นหลุมเป็นบ่อ แล้วมันจะไม่สวย แล้วเราจะขาดความมั่นใจ ให้ค่อยๆ tap นะคะ รีบแค่ไหนก็ให้กด tap ๆนะคะ เพราะว่ายิ่งรีบแล้วเรายิ่งปืดๆแบบเมื่อกี้ มันจะออกมาน่าเกลียดแล้วเราจะยิ่งอารมณ์เสีย นี่นะคะ เราจะลงพอประมาณ แล้วเดี๋ยวเราจะลง sunscreen อีกที ลืมบอกว่าตัว sunscreen อันนี้ค่ะ คือด้วยความที่มันเป็นตัวเหมือน liquid แล้วก็เนื้อเขาซึมง่าย ก็คือเวลาลงไปปุ๊บอะไม่จำเป็นต้องรอมากมาย เราก็ลงแป้งลงอะไรต่อได้เลยค่ะ ข้างนี้ลง sunscreen หนึ่งรอบ แล้วก็ foundation หนึ่งรอบ แล้วก็ลง sunscreen รอบสองหลังจากผ่านไปประมาณ 30 นาที ฝั่งนี้เหมือนกัน อันนี้ลง foundation ก่อน แล้วก็ลง sunscreen หนึ่งรอบ แล้วก็ลงแป้ง แล้วเห็นความแตกต่างใช่ไหม จากเมื่อกี้ที่เราไม่ได้ใช้แป้งแล้วเราใช้ foundation หน้านี้ก็จะดูฉ่ำฉ่ำวาวลง foundation แล้วก็ลงแป้งใช่ปะมันจะว่าอันเนี้ยมันจะดูแบบว่า look matte นิดนึง แต่ไม่ได้ matte จ๋า ให้ความแตกต่างกันระหว่างไม่ได้ลงแป้งเพราะลงแป้งการลงแป้งทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะมันจะเป็นการทำให้ตัว makeup ที่เราลงไปอ่ะมันเกาะติดขึ้น ลง sunscreen กันอีกรอบนะคะจริงๆแล้วเขาบอกว่าการลง sunscreen บ่อยๆอ่ะมันดีด้วยซ้ำเพราะว่าหน้าเรานอกจากโดนฝุ่นภาวะแล้วอ่ะไลฟ์สไตล์เราเดี๋ยวนี้ค่ะเราอยู่กับหน้ามือถือหน้ามือถือมากหรือว่าหน้าแท็บเล็ตมันจะมีแสง blue light แล้วเราจะโดนแสงพวกนี้เยอะแสงพวกนี้นอกจากทำร้ายตาแล้วมันยังทำร้ายผิวเราด้วยนะคะมันจะเป็นการ burning ผิวพอๆกับแสง UVA UVB นะคะเพราะงั้นลง sunscreen บ่อยๆไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าต้องเป็น sunscreen ที่ถูกกับเราและเป็น sunscreen ที่เนื้อเขาซึมไวเพราะว่าไม่งั้นจะกลายเป็นว่าอุดตันนะถ้าเพื่อนไปใช้เนื้อ sunscreen ที่มันหนาเกินไปแล้วไปลง makeup อีกอะมันจะเกิดความอุดตันและเกิดเป็นสิวได้ค่ะอันนี้ต้องระวังแล้วเวลาล้างหน้าก็ต้องใช้ cleansing ออกก่อนแล้วก็ล้างหน้าด้วยโฟมหรือว่าเจลนะคะจากนั้นตามด้วยโทนเนอร์นะเพื่อปรับสภาพผิวอีกทีนึงไม่งั้นผิวจะพังนะคะโอเคนี่เราลงไปแล้วรอบหนึ่งคือฝั่งนี้ลง sunscreen แล้วลง foundation แล้วก็ลงแป้งแล้วก็ลง sunscreen รอบสองนะคะมันก็ไม่ได้ไปกวนมันแค่ปิดตรงแป้งเมื่อกี้ค่ะจากเนื้อ matte มันก็จะเป็นดูฉ่ำวาวอีกทีนึงแล้วเพื่อนๆสักพักหนึ่งก็ค่อยลงแป้งทับอีกทีก็ได้เดี๋ยวเรานี่มันก็ยังอยู่ของมันอยู่ไหมคะนะเพื่อนๆเห็นความแตกต่างเดี๋ยวเหมือนกันข้างนี้เดี๋ยวจะ before after ก่อนที่จะลง sunscreen รอบสองให้ดูเหมือนกันเทียบให้ดูมันไม่ได้ทำลาย makeup หรือไปกวน makeup ที่เราลงก่อนหน้านี้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะลงฝั่งนี้เราจะลงแป้งทับอีกทีนึงนะคะไปข้างนอกหรือต้องไป meeting หรือว่าต้องไปเจอใครข้างนอกหรือออกไปกินข้าวเงี้ยค่ะแล้วเราหลังกินข้าวหรืออะไรเงี้ยเราจะเติมหน้าแต่ว่าระหว่างกินข้าวกลางวันเนี้ยเราไปเจอแดดแล้วเราก็ต้องการ protect แต่บอกก่อนว่าก่อนที่เพื่อนๆจะแต้มจริงๆอ่ะเวลาอยู่ข้างนอกอ่ะให้ใช้กระดาษซับมันซับก่อนหนึ่งทีเพื่อเอาความมันแล้วก็สิ่งสกปรกออกก่อนรอบหนึ่งแล้วค่อยลง sunscreen แล้วก็ลงแป้งทับอีกทีนะคะหรือใครแบบจะลงคอนซีลเลอร์แต้มๆอีกรอบหนึ่งก็ได้เดี๋ยวเราเอาคอนซีลเลอร์มาลงอีกทีนึงก็ได้นะมาดูกันเรามาลองคอนซีลเลอร์กันอีกทีนะคะแต้มเฉพาะบางจุดบางๆลองดูซิว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเหมือนเนื้อนี่เลยเห็นป่ะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยทุกคนจบไม่ไปยุ่งกับ makeup เลย sunscreen ตัวนี้นะคะ SPF 50 PA บวกบวกบวก4บวกเลย Artistry Phyto UV Protect นะคะอันนี้เป็นเนื้อน้ำแต่ว่ามีความซึมเร็วแล้วก็สามารถทาทับได้จริงดูจากด้านนี้นะเราลง sunscreen ไปหนึ่งรอบแล้วเราลง foundation จากนั้นเราพักแล้วเราก็มาลงแป้งต่อแล้วเราก็ลง sunscreen รอบสองนะคะเหมือนการเติมหน้ามันก็เหมือนการเติมหน้าปกติตัว makeup มันเก่ามันก็ไม่ได้หลุดไม่ได้หายไปเลยแล้วก็ไม่ได้ไปขุดให้เป็นเนื้อ layer ขึ้นมาเลย ก็คือเหมือนแป้งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะเหมือนแต้ม foundation หรือแต้มเขาเรียกว่าอะไรนะแต้มซีซีหรือแต้มอะไรอย่างนั้นอะเออ แล้วแถมยังลงคอนซีลเลอร์ทับไปอีกก็ได้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ส่วนข้างนี้เหมือนกันต่อให้ไม่ลงแป้งนะคะ ลงแค่ sunscreen รอบสองเหมือนเติมหน้าค่ะ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
Well, just as I suspected, a bad bitch with an undeniable and excessive amount of sexiness.
จะลงกี่รอบก็ไม่มีปัญหา work มาก
ถ้าชอบฝากกดไลค์กดหัวใจกด subscribe แล้วก็แชร์ให้แป้งด้วยนะคะ ยังไงก็เพื่อนๆไปลองใช้ดูนะคะ แล้วก็รอบหน้าจะมารีวิวอะไรอีกก็คอยติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย